กับแม่บ่ค่อยอยากมาค่ะ นอนตมนะคะเนาะ ในสวน แล้ว อยากกินนมบ่นั่น สิได้กลับคอกแล้ว อยากกินนมแล้วค่ะเนาะ แววแววเป็นสาวแล้วยังสิมากินนมอีก สิได้กลับคอกแล้ว เดี๋ยวกาเนาะค่ะ มาหยังจะมาห้องอยู่นี่ฮะ หมูเจ้ากาดำค่ะ นกกากะหลายหลายเนาะค่ะ นี่ค่ะ มหาลัยนกเอี้ยงเนาะค่ะเนาะ เจ้ากา น่า ย่านน้องแต้วแววไปแล้ว แต้วแววย่างไปหาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ พากันนอนต้มเกือกขี้ตมในสวนนี่เนาะจ้ะเนาะ หลังจากมีน้ำลดลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แสดงว่าท่านมีฝนมาสลางเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พากันม่วนคัก พากันนอนต้มกันเนาะค่ะ น้องแต้วแววเพิ่นกับแม่กับเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ข้าวของเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หลังจากเพิ่นถืกน้ำถืกหยังเนาะค่ะเนาะ น้ำกะท่วมบ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ กะเพิ่นมาเต็มที่เพิ่นกะบ่ได้ กะลำกว่าสิแห้งเพิ่นกะลดเนาะค่ะเนาะ น้ำเนาะค่ะเนาะ กะทำให้เป็นผลดีกับข้าวเนาะค่ะเนาะ ข้าวเฮากะงามดีอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งอีกตอนหนึ่ง ตอนเพิ่นออกฮวงว่าจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านละจ้า อ้าว เตรียมตัวได้ละจ้า เดี๋ยวสิพากลับบ้านแล้ว กลับคอกแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องงัวของหลายแลของเฮา หลังจากกินหญ้าแล้วก็พากันนอนพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผู้บ่าวโตโต นอนดีคัก พักผ่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปเปิดประตูเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นออกไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่เฮาเหลือหน่อยๆ ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นกินหญ้าแล้วเพิ่นกะได้นอนพักผ่อนเนาะค่ะ ค่ะ นอกนั้นกะเพิ่นเป็นน้ำท่วมค่ะ กำลังลดค่ะ นี่ค่ะ เอื้อยแจ๋วกับแต้วแววเพิ่นก็เล่นกันเนาะ หยอกกันเนาะค่ะเนาะ อู้เนาะค่ะ เป็นประจำ หยอกกันแล้วก็เล่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต้วแววกับเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ้าวได้เวลากลับแล้วเอาเร็ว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  ไป เร็วเร็วหูยาวเร็วลุกลุกลุก ไปไปเร็ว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  ไป ไปเร็วเร็วเร็วโตโตลุกเร็ว ไปไปไป ไปไปเร็วเร็วเร็ว ไปไปไป ต้องมีหัวหน้านำทีมเนาะค่ะนะ ไป ไปเร็วเร็วได้เวลากลับบ้านแล้วไปไป เอาเจ้าเจ้าเจ้า ทำแล้วนะคะเนาะ ไป ไปเร็วเร็วหน่อยหน่อยเร็วเร็ว เร็วแห้งนะคะเนาะแล้วกลับขอบ หน่อยเร็ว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  เจ้าเจ้าเจ้าเร็วเร็วมามามา เร็วเร็วเร็ว หน่อยหน่อยหน่อยมามามาเร็ว น้องออกไปแล้วน้องแต้วแววค่ะสิไม่ยอมกลับเนาะค่ะเนาะ ปกติเปิดประตูเพิ่นสิเร็วเนาะค่ะเนาะ วันนี้ไม่ยอมกลับเนาะค่ะ นางนอนต้มมาแล้วบ่แต้วแววไปไปน้องงัวไปหาไก่แล้วมึงแต่ไม่กี่ขี้ต้มเนาะค่ะเนาะ ไปเร็วไปหน่อยไป โอ้น้องงัวก็ไปหาไก่เลยเนาะค่ะเนาะ ไป เจ้าเจ้าแหงสาแห้งต้มเตรียมต้มเตรียม นี่แต่ขี้ต้มไปเร็วเร็วเขา นี่ค่ะน้ำก็ลดแห้งอะเนาะค่ะเนาะ น้ำจะออกจากหอยกะ เหลือหน่อยๆแล้วนะคะเนาะแถบที่ประเดี๋ยวออกมาแล้วนะคะเนาะตรงนี้นะคะเนาะ นี่ค่ะปกติคนสิไหลแห้งนะคะ ไป นี่ค่ะ เอาไปได้มาได้แล้วรถเลนได้แล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ รถมาได้มือที่3แล้วเนาะจ้ะเนาะ ถือว่า รถเร็วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ปกติน้ำสีลึกแน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ไปแต่แหววไปหน่อยไปเร็วน้องงัวกับหอยไก่นี่ค่ะวันนี้แต่แหววซ่าสาเนาะจ้ะเนาะ กับแม่เพิ่นที่บ่ค่อยอยากมาค่ะในนอนตุ่มเนาะค่ะเนาะในสวน พอน้ำลดแล้วมันก็มีเป็นตุ่มเนาะค่ะเนาะ ไปเร็วเร็วเร็ว นี่ค่ะ เสร็จก็สิเดินทางง่ายแน่เนาะค่ะเนาะ บ่ต้องอ้อม ลุงบัตรก็สิได้เอาหญ้ามาทางนี้เนาะค่ะ บ่ต้องอ้อมไกลเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ อยู่สวนเฮากะ ค่ะ เฮากะสิสูบออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้ำกะบ่เข้าแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำข้างนอกเพิ่นลดค่ะ น้ำในสวนกะสูบออกง่ายเนาะค่ะ สูบแล้วก็บ่เข้าไปใหม่เนาะค่ะ ค่ะ เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ รู้สึกดีเนาะค่ะเนาะ บ่มีน้ำมาเติมเต็มให้เฮาต้องคิดมาก ย่านน้ำท่วมหลาย ย่านเขาบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไป ไปหน่อยปะ นี่ค่ะ แห้งแล้วเนาะค่ะเนาะ ส่วนเทิงนี่แห้งแล้วเนาะค่ะ ไป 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 แห้งแล้ว ปกตินี่ก็หลายเนาะค่ะเนาะ แถวนี้ น้ำเนาะค่ะ นี่แห้งเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลดเร็วแฮงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไป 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 น้องงัวของเฮาเร็วแฮงเนาะค่ะเนาะ น้องแต้วแววมอเตอร์ไซค์โอ้อีกเนาะค่ะ บ่ยอมออกค่ะ ไปเร็วแต้วแววเร็ว แล่นเลยเร็ว ไป ไป โตโตแล่นแล้ว น้อย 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 บ่ถือก็โตโตปานใดเนาะค่ะเนาะ เจ้าน้อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ ย่างกับบ่ทันเพิ่นเนาะค่ะเนาะ น้องงัวเพิ่นเร็วแฮงเนาะค่ะ หัวใจละ ค่ะ ผ่านน้ำมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ใกล้สิฮอดคอกเขาแล้วเนาะจ้ะ ไปแต่แววไป รีบย่าง ค่ะ น้องงัวก็ฮอดใกล้เนาะค่ะเนาะ ลุงบัตรก็บ่ได้มาหับไปไสเนาะนี่เนาะ ค่ะ ไปเร็วเร็ว ไป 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 ไปหน่อย ไปเผาย่างหน่อย เร็วเร็ว แต่แววมื้อนี้บ่หาวเลย แต่แวว นี่ค่ะ อ้อยอิงแฮงค่ะ ปกติแต่แววเพิ่นสิฟ้าวกับน้องงัวเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฟ้าวเป็นไรเลยเขาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ ใกล้จะฮอดคอกเขาแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะ ช่องของเฮาค่ะ พุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาคลิปใหม่ๆต่อไปนะจ๊ะเนาะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ